สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาแผนเด็ด แผนแรอีกแล้วนะครับผมนะ ก็แผนนี้จะมีแผนอะไรบ้างเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคนะครับ แผนแรกนะครับไป อันนี้กันเลยไป ดูแผนแรกกันเลยนะครับ เราจะ ไปแบบเร็วๆนะครับ แผนแรกก็คือแผน4312นะครับกดไปที่เกม best team ครับผมแล้วก็ไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่เอเชียนะครับผมแล้วก็ไปที่ นี่ครับผมเห็นปะตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่โอเมนนะครับ โอเมนโอเมนอยู่ไหนวะ นะครับนี่เลยแผนนี้เลยครับผมกดไปหนึ่งทีนะโอเมนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ดหนึ่งทีแล้วก็กด default นะครับก็เลยนี่เลยครับผม 4312 นะครับ แผนนี้เลยนะครับผมก็ สำหรับใครที่จะตามหาก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมแผนนี้นะ โอเคครับผมแผนต่อไปนะครับจะเป็นแผนอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แผนต่อไปนะครับก็จะเป็นแผน 4222 นะครับผมนะโอเค กดไปที่ อันนี้อีกครั้งแล้วก็ best team ครับ แล้วก็ไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ อันที่สองนะเห็นไหม แล้วก็ไปที่ ไหนวะ อ่ะอันแรกครับผมอันแรกนะเห็นไหมอันแรกนะ แล้วก็ไปที่สโมสร BO ไหนวะ สโมสรนี่ครับผมนี่เลยสโมสรอันนี้นะใช่ปะวะ อ๋ออันนี้ครับผมสโมสรนี้นะครับ นี่เลยกดเป็นหนึ่งทีครับ แล้วก็กดกลับนะครับ แล้วก็ไปที่ โค้ดนะครับ ก็จะเป็นแผน4222นะครับเห็นปะนี่ 4222นะ ก็คือเป็นแผนนี้เลย ถูกปะเนี่ย VB ถูกปะ4222เป็นแบบนี้วะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะ ไปที่ best team นะครับ แล้วก็ไปที่ best team เอา best team อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ CO ฮะ ไปที่ S อันนี้ครับผมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ COL นะครับ ตรงนี้เลย ลีกนะครับ กดเป็นหนึ่งทีแล้วก็ ไหนวะ อันนี้ปะวะ มันมีสองอันอะคืออะไรวะ อ๋อ อันนี้ครับ อันนี้นะ 422คืออันนี้นะ นี่เลยนะครับ แต่นะ ไปที่รูปโค้ดดิ แล้วก็ไปที่ แล้วก็กด default นี่ครับผม 4222 นะครับสำหรับใครที่ตามหาแผนนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ก็จะเป็นรุกทั้งหมดเลยนะครับ รุก กองกลางรุกนะครับ จะไม่มีปีกนะ จะมีแค่กองกลางรุกนะครับผมนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมียืนต่ำเอ้ยยืนกลางสองนะ กลางตัวรับนะครับ2ตัว แล้วก็มีกลางรุก2ตัวนะครับ กองหน้าก็จะเป็น2ตัวเหมือนกันนะครับ นี่เลยหน้าคู่นะ ก็สำหรับใครที่หาแผนหน้าคู่แบบนี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เราแคปภาพก่อนแผนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผนของ 3 2 4 1 นะครับ โอเค กดไปที่อันนี้แล้วกัน แล้วก็ไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปที่ best team นะครับ มา ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ ยุโรปนะครับ ไปที่ยุโรปนะ แล้วก็ไปที่ลีกอังกฤษนะครับนี่เลย แล้วก็ไปที่สโมสรแมนเชสเตอร์บีนะครับผมก็คือแมนเชส เตอร์ซิตี้นะครับผมก็คือแผนนี้เลยนะครับ นี่นี่อันนี้นะครับนี่ กด done ไปครับผมนี่เลยแล้วกดกลับหนึ่งทีครับผมแล้วก็ไปที่รูปโค้ชนะ ไปที่แผนแล้วก็กด default ไปครับผม 4 3 3 2 4 1 นะครับ แผนนี้นะครับนี่เลยแผนหมวกนะดูดิเหมือนหมวกเลยนะครับแผน มันคล้ายอะไรวะ คล้ายคนอะ เหมือนคนกำลัง อันเนี้ย อะไรวะจะบอกไงกางแขนนะครับผมนะก็คือแผนนี้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ แผนนี้ของแมนซิตี้นะ ครับนี่เลยก็จะเป็น หลัง3กลาง2นะครับผมแล้วก็มีกลางรุกอีก2ตัว แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาด้วยกันนะครับเป็น RMF กับLMF นะครับผมแล้วก็มี กองหน้าตัวเป้า1ตัวนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ตามหานะก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผม นี่เลยผมแคปภาพยังวะแคปแล้วหรอมั้ง โอเคนะครับ แผนนี้นะก็จะเป็น ส่วนมากก็จะบุกนะผมว่าบุกนะครับ แล้วก็ตั้งรับดีนะครับผมว่า ตั้งรับดีบุกดีนะครับ แผนนี้นะ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับโอเคของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะโอเค แผนต่อไปนะครับจะเป็นแผนอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ best team อีกโอ้โห best team บ่อยจังวะ แล้วก็ไปที่ยุโรปครับผมนี่เลยผมหาแผนนี้มานานแล้ว เราก็ไปที่ นี่นะครับ เอาสุดท้ายนะ แล้วก็ไปที่สโมสรนอร์เวย์นะครับผมนี่เลยนอร์เวย์นะ ใช่ปะวะ โอเคนอร์เวย์ครับกดกลับไปแล้วก็กด done อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็กด default ไปนะครับนี่เลย4-3-3ผมหาแผนนี้อยู่แผนต่อๆกันแบบเนี้ยเห็นปะ มันเหมือน 4-1-4-1 นะแผนเนี้ยก็คือผมหาแผนนี้ผมจะเล่นแผนนี้นะผมบอกเลย โอเคนะครับผม แผนต่อไปนะครับจะเป็นแผนอะไรเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปที่ game plan กันก่อนเลยแผนนี้ผมจะเซฟไว้นะ อาร์เจนตินานะครับผมแผนผมว่าผมไม่เล่นหรอกหน้าคู่อะ ผมว่าผมไม่ค่อยเล่นหรอกหน้าคู่นะ แล้วก็แผนต่อไปนะ จะเป็นแผนอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือ นี่ครับ แผนนี้เลยครับผมบอกเลย ผมชอบมากแผนนี้นะ ของสัญชาติบราซิลนะครับ หนึ่งนะ เอ้ยสองดิสองอันสุดท้ายครับผม แล้วก็บราซิลนะครับ นี่เลยแผนนี้นะสำหรับใครที่มองหาแผนนี้อยู่ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมกดไปที่ตรงนี้รูปโค้ชแล้วก็ไปที่ แล้วก็กด default นะครับ นี่เลย 4-2-2-2 เหมือนกันนะครับ ดูการยืนครับผม เดี๋ยวผมปรับแผนนี้ให้ดูกด auto ไปดิ แล้วก็กด auto ไปหนึ่งทีนะครับ นี่เลยแผนนี้ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแผนนี้นะ ดูครับผม ยืนดีจัดอะอยู่กองหน้าตัวเป้า 2 ตัวนะครับ มีปีกซ้ายปีกขวานะครับผม จะเป็น RM นะ แล้วก็ LM นะครับ กองหลังเอ้ยกองกลางดิ <laughs> กองกลาง 2 ตัวนะครับผมนะ นี่เลยกองหลัง 4 นะครับ ก็คือ 4-2-2 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะ แผนต่อไปนะครับอ้าวโอเคครับ เมื่อกี้ขาดตอนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ก็ มีคนโทรมานะครับผม แผนต่อไปของเราก็จะเป็นกดตรงนี้หนึ่งทีครับ แล้วก็ไปที่ best team นะครับผม แล้วก็ไปที่ best team อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่อันสุดท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ไปที่อันนี้นะครับ มีอันเดียวเลยมั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีแผนอันนี้นะ นี่เลยครับ แผนนี้นะ ผมบอกเลย 4-2-3-1 นะครับ ยืนแบบเมื่อกี้เลย ยืนแบบของบราซิลเลยนะ แต่มันจะยืนห่างกันนิดนึงนะ ดูดิ เห็นปะมันจะยืนห่างกันนิดนึงนะครับผม ก็สำหรับใครที่มองหาแผนนี้ ก็ลองไปใช้กันได้นะครับผมตั้งรับดีนะครับ ผมว่าสวนน่าจะดีอะนะครับ เป็น AMF นะครับผมของแมสซี่นะ เห็นปะก็จะประมาณนี้นะครับผม แผนต่อไปมีปะก็จะเป็นแผน โอ้โห อันนี้แล้วกันนะครับ 4-2-2 อีกแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ แต่มันจะยืนคนละแบบนะผมบอกเลย best team ครับผม แล้วก็ไปที่นี่เลย AF อันนี้ครับผม แล้วก็ไปที่อันเดียว มีอันเดียว แล้วก็ไปที่ไหนวะ นี่ครับผมแผนนี้เลยนะครับ รูปดาวนะ กดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดรูปโค้ชแล้วก็กด default ไปเลย นี่ครับ2-2เห็นปะมันจะยืนแบบนี้เลย มันยืนเหมือนถ้าขึ้นสูงอีกกว่านี้ก็เป็น 4-2-4ได้แหละนะครับ โอเคนะครับผมแผนนี้ก็ใครตามหาก็หน้าคู่นะ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อแผนต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับ อันนี้แผนนี้หาง่ายนะผมบอกเลย แผนนี้หาง่ายมากนะครับ แล้วก็ไปที่เอเชียนะครับ ไปที่อันนี้ แล้วก็ไปที่ไทยแลนด์นะ ประเทศเราเอง ไทยแลนด์นะครับ กดกลับหนึ่งที แล้วก็ไปที่รูปโค้ช แล้วก็กด default ครับผม นี่เลย แผนนี้นะครับ ดูครับผม เหมือนอะไรว่าเหมือนธนูอะนะครับ ก็จะเป็นกองหน้าสอง ปรับได้ปะวะ ปรับได้นะ เอ้ย ไม่ได้วะ กองหน้าตัวเป้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กองหน้ารุก กอง ยังจะบอกไงดีว่า กองกลางรุกนะครับ ก็คือกองกลางขึ้นไปบุก กองกลางบุกอะ บุกดีนะ ก็แผนนี้ใครที่ตามหาก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาแผนนะครับผมนะ ของทีมชาติไทยนะตรงนี้นะผม โอเค เดี๋ยวผมจะหาเอาแผนเก็บเซฟไว้อันหนึ่งนะ เอาเป็นแผนอะไรวะ นอร์เวย์อัพไปแล้ว โอเค เอาแผนนี้แล้วกันนะ เก็บไว้ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาแผนของผมนะ ก็สำหรับใครที่นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ แผนนี้ก็คือแผนอัปเดตใหม่เลยนะครับผมนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ ลองเอาไปใช้กันดูนะ จะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ